เมื่อมาถึงเมืองซาปาแล้วมันก็ควรจะมีที่ระลึกอย่างน้อยก็คือชื่ออักษรคำว่าซาปา ที่ปลูกเป็นต้นไม้ตัดเป็นสีเขียวอ่อนสวยงามอยู่บนยอดเขา ปกคลุมด้วย หมอกเมฆสลัวสลัวอันนี้ก็คือ เมืองซาปาบนยอดเขา ปากมังกร
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะยกนิ้วยกค้างไว้ โอมาแล้วโอ้มีแต่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยข้างบน
เขา Hamrong แห่งนี้นะสังเกตดูก็เหมือนคล้ายๆสวนหิน ขึ้นไปจุดสูงสุดจะเป็นลักษณะหินสวยงามเป็นแท่งรูปร่างแปลกแตกต่างกันไป เหมือนกับอุทยานสวนหิน
ดอกไม้นานนัก ด้วยแล้วก็เดี๋ยวดิ เดี๋ยวถ่ายรูปอันนั้นด้วยรูปธรรมดาด้วย
ถึงแม้จะ ขึ้นเขาค่อนข้างจะสูงชันแต่พวกเราก็ดูแล้วมีบรรยากาศไม่เหน็ดเหนื่อยมีความสุขสนุกสนานมากกว่านะครับ
เขาช่องเขา
เนื่องจากว่าบรรยากาศเย็นมีหมอกคลุมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็ไหลผ่านไปเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืด
ข้างล่างในเมืองซาปา เราอยู่จุดสูงสุดของเขาชมวิว
อันนี้เป็นจุดสูงสุดของจุดชมวิวมองลงมาในช่วงที่มีหมอกเปิดให้เห็นพื้นล่าง
พรุ่งนี้ได้กลับด้วยกันนะ ได้กลับด้วยกันในเรื่องไม่ได้กลับนะ
บริเวณบรรยากาศของเมือง สักพักหนึ่งมันก็จะไหลมาปิดเหมือน
Very hot
เดิม
so hot.
ฉะนั้นพวกเราก็บางครั้งคอยถ่ายรูป คอยแล้วคอยเล่ามันก็มืดสนิทอยู่จนทนไม่ไหวบางทีต้องลงพอแล้วว่าเช่นนั้น
ลงไม่รอ ไหนดอกเหมย นี่ดอกเหมยนี่ดอกเหมย ระวังล้มหน่อยเด้อมันแบบสะดุด
ประมาณเที่ยงคณะเราก็ลงจากเขามารับประทานอาหารกลางวันกันที่ในเมืองซาปา เอาแรงไว้หน่อยปวดแข้งปวดขาก็พักสักครู่คงหาย ช่วงบ่ายเดินทางขึ้นชมน้ำตกต่อไป
น้อง
ช่วงบ่ายคณะเราก็เดินทางไปชมน้ำตก
น้ำตกสีน้ำเงิน
ที่สวยงามของเมืองซาปา ที่ก็เรียกว่าน้ำตกสีน้ำเงินหรือ
สูงประมาณสัก
Silver Waterfall
200 เมตรนะ ลงมาจากยอดเขาน้ำไม่มากนัก
บางคนก็เรียกว่า Trackback Waterfall ซึ่งเป็นน้ำตกมีความสูงประมาณ 200 เมตรตกลงมาจากยอดเขา แต่ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเป็นฤดูร้อน
น้ำตกสุดยอดเลย
ก็บอกถ้าหน้าฝนน้ำจะ
ไหลผ่านอยู่นั่น
หลากสวยงามมากว่าเช่นนั้นนะครับ
ท้องฟ้า
คณะของเราบางท่านก็บอกกำลังอิ่มอยู่จุกไม่สามารถจะขึ้นไปได้ก็นั่งชมอยู่ข้างล่าง บางท่านเป็นคนวัยหนุ่มสาวกำลังแข็งแรงก็เดินขึ้นไปบนช่วงสูงสุดที่ชมวิวของน้ำตก แต่คงไม่ใช่ยอดนะอยู่ประมาณตรงกลางก็จะทำเป็นสะพานให้เราเดินชมน้ำตก อย่าง งดงาม บริเวณรอบๆน้ำตกเราก็จะมองเห็นทิวทัศน์ภูเขาสลับซับซ้อนอันสวยงามนะฮะเป็นระยะเป็น perspective มีความอ่อนแก่ของความเข้มของสีแสงที่สวย ได้เวลาอันสมควรประมาณบ่าย 3 โมงก็เดินทางกลับเมืองซาปาเพื่อมา ชมความสวยงามวิถีชีวิตในเมืองอีกครั้งหนึ่ง บริเวณนี้ก็คือบริเวณโบสถ์คริสต์ที่อยู่ในเมืองซาปาใกล้ๆกับที่พักของเรา เดิมบริเวณนี้จะเป็นลานพักผ่อนเป็นสวนพักผ่อนของชาวเมือง ตอนหลังก็มีชาวเขามากางเต็นท์ขายของ จึงดูจะสกปรกขึ้นมาบ้าง อันนี้ก็เป็นโบสถ์คริสต์ที่โดดเด่นสง่าอยู่กลางเมืองซาปา และก็ถูกห้อมล้อมด้วยร้านค้าร้านขายของชาวเขา เขาบอกว่าโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะชาวเขาเผ่าต่างๆ จะมารวมกันแต่งเนื้อแต่งตัวมา สวยงามเต็มไปหมดในบริเวณนี้ สมัยก่อนบริเวณนี้เขาบอกเป็นจุดนัดพบแห่งความรักของหนุ่มสาวที่เคยรักกันนะในสมัยก่อนก็มาเจอกันที่นี่ สามารถทำอะไรก็ได้ว่าเช่นนั้นให้วันเดียวเดือนละครั้ง